ไปไดร์เป่าผม หลังจากนั้นคนทุกคนต้องทำสีผมบ่อยไหมบ่อย การทำสีผมบ่อยๆ เท่ากับเอาสารเคมีกรอกเข้าไปทางหนังศีรษะ ใช่ไหมแล้วถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะไปเคลือบนะมันจะเคลือบทำให้หนังศีรษะเราดีขึ้นแข็งแรงรากผมเราจะไม่อ่อนแอนะตัวนี้นะครับมีวิตามินซีอยู่ในนี้แล้วก็เดมอนแล้วก็โสมวิตามินซีก็คือมาจากเดมอนโสมก็คือวิตามินอ e อยู่ในนี้และที่สำคัญไม่ใส่แป้งมันไม่ใส่แป้งมันลงไปขออนุญาตนะแบ่งปันแบบนี้อ่ะถามความรู้สึกสองท่านจะซึมนะจะซึมดีมาก จับดูข้างนี้ก่อน และอีกข้างหนึ่ง
รู้สึกลื่นๆแล้วก็นุ่มๆค่ะ
นะครับคุณพี่ล่ะครับ
ก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ลื่นๆนุ่มๆ
ถ้าผมอยากส่งแบบนี้นะครับซื้อไปเลยครับแล้วเวลาสระเสร็จแล้วก็ใส่ให้เป็นประจำถ้าผู้ชายใส่เดี๋ยวน้องขึ้นมาข้างบนเลยครับผมมือให้สองท่านด้วยครับ เดี๋ยวผมใส่ให้น้องดูนะครับถ้าผู้ชายถ้าใส่แบบนี้ดูนะตอนนี้หน้าเขาจะไม่ผ่องเห็นไหม พี่เขาบอกโอ้ ดูนะโทษนะ เนี่ยครับ นะมันจะรู้สึกดีเลยเห็นไหม เราทำสุเรียนกลายเป็นช่างเสริมสวยไปได้แปลกไหม จากเมื่อก่อนเนี่ยนวดหน้าก็ไม่เป็นนะนิ้วไปไม่เป็นแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเป็นหมด จากไม่เคยนะมีภาษาอารมณ์ที่เขาเรียกว่าอุ้ยต้องมาอะไรทำอะไรแปลกๆเราก็ทำนะเราใส่แบบนี้แล้วนวดโทษนะนวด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 อย่างนี้นะแล้วก็ใส่ เอาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ อ่ะทุกท่านครับตอนนี้รู้สึกดีขึ้นไหมครับ นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนายแบบเราได้เงินฟรีโอเคไหมครับถ้าโอเคผม